สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง อ๋อคน โอ้พวกละสิบบาทผม อ่าพี่น้องของอยู่ของกินหลายคนกับหลายครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศภายในงานนี้นะครับเมื่อแรกเนี่ยมหาศาลล้านแปดเลยครับผมมาเนี่ยคนนี่อายะแน่นอนครับ
เนี่ยจอดอยู่ที่บ้านเนี่ย ดูก่อนนะ
อืม สองร้อย ยี่ใบ
โอ้ย
อืม
แบบ ต้องลายถูกเลย
เงินมา เอ้า เอาอะไรเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยหาแต่น้ำเนาะ
โอ้ยมันอยู่ป่าทางออกพอดีเนาะ เนี่ยมาซื้อของเล่นให้
อืม
มาซื้อของเล่นให้ เนี่ยโอเค
โอ้
ปวดดินเลยวะ เน็บใส่หนักเอิ๊กพอดี ไปเจอเรื่อง อ๋อ ทำไม ไก่หมอ มาอยู่
ตัวตัวสองร้อยวันนี้ดิ เอา อ่าพี่น้อง เอาอย่างตัวเอา เดินต่อเดินต่อ นี่ดิ เป็นบรรยากาศปะ
เย็นนี่ซื้อใส่
เออ บรรยากาศเนาะ
เย็นนี่เย็นนี่
เออ เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศพนักงานป้าคนมหาศาลล้านแปดเลยครับ
เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับ
ได้รองเท้าวะ
รุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ
เรียวเลย
เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ
อ้าวนี่ไงของ <laughs> นี่ใส่อะไรนี่ใส่เลย
เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ
อ่า อ่า
เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ
อืม
เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ
สองอันร้อยมา นะครับพี่น้อง
เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับ
ร้านที่ไหน ไปกลับมาคนไหล
ฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับคะรุ่นคะลายได้นะครับฟิล์มกระจกห้าสิบบาทเต็มหน้าจอครับ เคสโทรศัพท์หกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับ
ยอดเลยครับพี่น้อง ขึ้นนี่ร้านกว้างๆครับพี่น้องสังกะสีล้อมสองชุดผมว่าเต็มแน่นอนนะครับแน่นแน่นอนนะครับ นะครับ เบื้องจากดูจากบรรยากาศภายในงานนะครับ อ่าพี่น้องฮะ อ๋อพี่น้อง ผมว่าถ้าเข้า คนที่มาเดินตลาดมาเที่ยวงานนี่ครับเข้าไปสักครึ่งหนึ่งนะครับเข้าไปเที่ยวงานได้ครึ่งหนึ่งนี่สังกะสีแตกเลยครับพี่น้องไม่ต้องเข้าหมดนะครับเพราะว่ามันเข้ายังไงก็ไม่หมดครับ ขอให้เข้าสักครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะ เขาจะครึ่งหนึ่งกับพ่อครับ อ่าเมื่อกี้โซน อ่ะโซนของกินครับพี่น้องอันนี้โซน เป็นโซนเป็นโซนนะครับอันนี้โซนของ เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ทั้งหมด อ่า สินค้าของเราสินค้ามือสอง ครับพี่น้อง ไปกี่งานเลยแต่ว่าใส่บ่ได้ ไม่ใส่ข่อยดอกไม่จะคุยหน่อยเอาพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศภายในงานขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า